สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ดวงเนื้อคู่ผู้หญิงตามวันเกิด วันนี้จะมาพูดถึงนะครับ ดวงเนื้อคู่ของผู้หญิงนะครับ หรือของสาวๆนะครับ โดยดูจากวันเกิดครับ วันเกิดคือวันอะไรครับ วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ก็คือเจ็ดวันนั่นเอง ซึ่งเนื้อคู่ของสาวๆในแต่ละวันเกิดนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูดีกว่าครับ เพราะว่าหลายคนคงอยากจะรู้นะครับว่า ดวงเนื้อคู่หรือเนื้อคู่เราจะมีลักษณะแบบไหนครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นเนื้อคู่ของคนที่เกิดในวันเกิดนะครับ ซึ่งจะเป็นผู้หญิงนะครับก่อน ก็คือพูดง่ายว่าผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์ ลักษณะเนื้อคู่จะเป็นแบบไหนอะไรแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ผู้หญิงที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ลักษณะเนื้อคู่ของผู้หญิงวันนี้ จะเจอคนที่เป็นเนื้อคู่หรือเข้าร่วมสู่หัวใจของตนเองได้ ด้วยการอยู่ร่วมกันหรือเครือญาติแนะนำให้ บางทีก็มักจะได้รับจากการผลักดันให้เจอเนื้อคู่ที่เหมือนถูกกลั่นแกล้ง สิ่งไหนที่คุณไม่ชอบ สิ่งนั้นกลับเป็นสิ่งที่คุณรักคุณชอบกระทำครับ ดวงชายในฝันจะต้องเป็นคนที่มีพลังอำนาจ เชื่อมั่นได้ว่าเป็นคนที่มีแรงนำคุณได้นะครับ ต้องมองหาคนที่ทำงานอยู่ในงานที่เกี่ยวข้องกับราชการ งานประจำ งานเกี่ยวกับด้านก่อสร้างหรือต่างประเทศจึงจะดี ผิวพรรณลักษณะที่เห็นได้ชัดเจนก็ต้องเป็นคนสูงใหญ่ สันทัด ผิวค่อนข้างคล้ำ ดำแดง คนรักก็ต้องเป็นคนที่มีวิชาความรู้นั่นเอง อันนี้ก็คือเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์ลักษณะนะครับ สรุปง่ายๆนะ คืออาจจะต้องมองหาคนที่ทำงานประจำ งานราชการ งานเกี่ยวกับการก่อสร้าง งานต่างประเทศ คนสูงใหญ่สันทัด ผิวค่อนข้างคล้ำดำแดง แล้วก็เป็นคนที่มีวิชาความรู้แบบนี้ก็จะเหมาะกับผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ หลายคนก็คงอยากจะรู้ว่า แล้ว ช่วงชีวิตที่เหมาะกับการที่จะเจอคู่นะครับ ผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์นั้น ถ้าคิดจะสละโสด หรือแต่งงานก็ควรจะต้องไตร่ตรองให้ดีครับ เพราะดวงคุณยิ่งอายุมากก็ยิ่งมีดวงที่จะเจอเนื้อคู่ที่เหมาะสมมากตามไปด้วยนั่นเอง ซึ่งโดยปกติแล้วก็จะอยู่ในช่วงประมาณอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสอง ปีครับ ซึ่งช่วงนี้เหมาะสม แล้วก็เป็นช่วงที่มีความพร้อมในการมีคู่แล้วก็แต่งงานสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันอาทิตย์นั่นเองแหละครับ แต่ตรงนี้มันเป็นลักษณะของดวงภาพรวมนะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ต่อมาครับ เรามาดูผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์กันบ้างครับ ลักษณะเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ ผู้หญิงวันนี้ก็มักจะเจอเนื้อคู่ด้วยมีสื่อสารหัวใจ หรือมีคนชักนำครับ บางทีก็รู้จักเป็นเพราะว่าเพื่อนของเพื่อนแนะนำมา หรือบางทีก็ อกหักนะครับชอกช้ำแล้วก็เข้าใจกัน แบบเนี้ยก็จะเป็น ชายที่ผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์มักจะเลือกครับมักจะมีคนลักษณะของกำยำเป็นสุภาพบุรุษดีเยี่ยมสตรีวันนี้ก็มักจะชอบเอาอกเอาใจแล้วก็ออดอ้อนออซ้อเก่งเพราะหล่อนชอบวางตัวเป็นนางพญาหงส์ที่มาหลงรักหัวใจแบบนี้แล้วก็เกือบทุกคนก็จะได้เนื้อคู่ที่มีอายุมากกว่าตนเองครับหรือเป็นลักษณะรักข้ามรุ่นเป็นส่วนใหญ่ พูดง่ายๆนะครับผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์เนี่ยลักษณะเนื้อคู่ก็อาจจะเจอจากคนชักนำมานะรู้จักแนะนำมาหรืออาจจะเป็นคนที่แบบอยู่ในสภาวะอกหักเดียวกันอะไรแบบนี้โดยลักษณะท่าทางก็จะเป็นคนที่มีลักษณะกำยำมีความเป็นสุภาพบุรุษนะครับเอาอกเอาใจ แบบนี้แหละครับจะเป็นลักษณะของ เนื้อคู่ของคนที่เกิดวันจันทร์นั่นเองครับส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับ คนที่จะเจอเนื้อคู่นะครับหรือผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์จะเจอเนื้อคู่ โดยส่วนมากผู้หญิงวันนี้ครับจะ ไม่เป็นสาวแก่หรือขึ้นคานง่ายเหมือนวันอื่นๆนะเพราะว่าดวงของผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์นั้น เป็นดวงชีวิตคู่ที่มีเข้ามาอยู่บ่อยๆนะครับดวงชีวิตเกณฑ์คู่ของสตรีวันนี้ก็มักจะแต่งงานในช่วง อายุน้อยหน่อย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า ปีครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ดวงชีวิตคู่ราบรื่นได้เป็นอย่างดีแต่ถ้าหากหลังจากอายุนี้ไปแล้ว ก็จะมีเกณฑ์คู่ผ่านๆหรือคู่ร่วมกันโดยไม่มีพิธีรีตองมากนักพูดง่ายว่าถ้าเจอช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า เนี่ยก็จะได้พิธีแต่งงานด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับผู้หญิงที่เกิดวันอังคาร ลักษณะเนื้อคู่ผู้หญิงที่เกิดวันอังคารชายที่มาร่วมใจเป็นเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันอังคารนั้นโดยปกติก็มักจะเจอกันคนละถิ่นต่างถิ่นต่างแดนกำเนิดครับไม่ใช่เป็นคนที่เกิดในพื้นเพเดียวกันมักคบหากันเป็นเวลาที่ไม่ยืดยาวมากนักครับดวงรักจะเสียหลักแต่งงานเพราะความเห็นใจแล้วก็ลูกตือซะมากกว่า ผู้หญิงที่เกิดในวันอังคารเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับอาจจะต้องแต่งงานหรือมีดวงเนื้อคู่สองคนด้วยอาจจะมีดวงอยู่แยกกันคนละแห่งในตอนแรกแล้วก็ดวงก็กลับมาอยู่ร่วมกันดวงแต่งงานที่เหมาะสมกับ ผู้หญิงที่เกิดวันอังคารเนี่ยเนื้อคู่มักจะเป็นคนที่มีความรู้ความคิดความอ่านที่เป็นลักษณะของนักวิชาการหรือนักวิจัยนักลงทุนก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับหรือบางคู่บางคนเนี่ยก็จะเป็นชาวต่างชาตินั่นเองพูดง่ายๆว่าลักษณะเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันอังคารนั้น อาจจะเจอเจอเป็นลักษณะคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับ แล้วก็ มักคบหากันเป็นระยะเวลาที่ไม่ได้ยาวนานด้วยแล้วก็เจอแบบเนี้ยนะครับแล้วสิ่งที่ทำให้ตกหลุมนะครับก็คือความเห็นใจแล้วก็ลูกตื้อแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เกิดวันอังคารเนี่ยก็ลองมองหาคนไกลๆต่างถิ่นต่างแดนก็มีโอกาสนะครับรวมถึงคนต่างชาติด้วยนั่นเอง ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมนะ ผู้หญิงที่เกิดวันอังคารนะครับช่วงเวลาที่เหมาะสมอายุก็คือ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง ช่วงนี้ก็ยังมากด้วยคุณภาพไม่น่าห่วงใยอะไรแล้วก็ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีนี่แหละสำหรับการที่จะมีคู่ ต่อมานะครับเรามาดูผู้หญิงที่เกิดวันพุธกันบ้าง ผู้หญิงที่เกิดวันพุธนะครับนิยมชมชอบผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวสองสีดำแดงมากกว่าขาวแบบคนจีนครับและมักจะเป็นคนที่มักต้องเลือกคนรักหรือเนื้อคู่ด้วยเหตุผลที่ว่าชายคนนั้นให้ความมั่นคงในชีวิตและครอบครัว ของคุณในอนาคตได้นะซึ่งเนื้อคู่มักจะอยู่ใกล้ดุจมิตรนะครับเพียงคุณปลายตาไปมองก็สามารถเข้าใจความในใจแล้วดวงเกณฑ์เนื้อคู่การหย่าร้างก็มีน้อยเพราะดวงคุณแข็งมากเพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิงวันนี้ก็จะโชคดีที่สามารถ เจอชายในดวงใจนะครับแล้วก็มักจะ กามเทพแผงสอนปักอกกับชายที่สูงอายุกับตนเองด้วยหรือไม่ก็เป็นคนหนุ่มรุ่นอ้อกว่านะครับแต่หน้าตาก็อาจจะดูมีอายุแบบนี้แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ทางความคิดมากกว่านั่นแหละคือเกณฑ์เนื้อคู่ที่แท้จริงครับพูดง่ายๆคือผู้หญิงที่เกิดวันพุธเนี่ยจะเจอ คนใกล้ๆตัวเนี่ยแหละจะเป็นเนื้อคู่แล้วก็เป็นลักษณะของเจอคนที่มีอายุสูงกว่าไม่ก็เด็กกว่าได้แต่ว่าหน้าตาแก่แล้วก็มี ความเป็นผู้ใหญ่ทางด้านความคิดเนี่ยแหละจะเป็นลักษณะของเนื้อคู่ของคนที่เกิดวันพุธนั่นเองครับส่วนช่วงเวลานะครับคนที่เกิดวันพุธนั้นมีสามช่วงเวลาเลยทีเดียวมีตั้งแต่เด็กครับ สิบแปดถึงยี่สิบสาม ปีนะช่วงที่สองเป็น ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีแล้วก็ช่วงที่สาม สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปีครับซึ่ง เกณฑ์แต่งงานชัดนะครับก็ตอนเด็กๆเลยนะส่วนช่วงช่วงสร้างตัวเนี่ยก็ เป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครับส่วน สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ คนที่อยากจะเปลี่ยนใจจากการอยู่บนคานแล้วก็มาหาคู่แบบนี้นะครับอันนี้จะเป็น ช่วงอายุ คู่ครองนะครับหรือช่วงอายุที่จะเจอเนื้อคู่ของผู้หญิงที่เกิดวันพุธนั่นเอง ต่อมาครับ ผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสบดีครับเนื้อคู่มักมองหาผู้ชายที่นุ่มนวลสุภาพท่าทางเป็นผู้นำทางด้านความคิดแล้วก็สามารถปราบพยศของเธอได้เป็นสำคัญเลยมักจะชอบคนที่มีความรู้มีเกียรตินะเช่นพวกหมอวิศวะนักบินทหารแบบนี้ประเภทเฉมๆคนอีเดียต และไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจของคนที่เกิดวันนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียว ลักษณะรูปร่างก็ต้องไม่เตี้ยกว่าหล่อนนะครับ ยิ่งสูง smart ร่างใหญ่ยิ่งได้คะแนนนำแล้วเลยทีเดียว หากเป็นคนที่มีความรู้และความกล้าหาญกล้าพูดกล้าทำยิ่งเป็นเนื้อคู่ที่ตรงสเปคเลยก็ว่าได้นะครับ แบบนี้แหละพูดง่ายๆก็คือ ผู้หญิงที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยจะชอบผู้ชายที่สุภาพนุ่มนวล มีความเป็นผู้นำนะแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้หรืออยู่ในอาชีพที่ต้องใช้ความรู้ เช่น วิศวะหมอทหารนักบินอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนช่วงระยะเวลาหรืออายุที่เหมาะเนี่ยก็จะอยู่ช่วงที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า ปีครับ จะเป็นช่วงที่ดีในการที่จะแต่งงานนั่นเอง ซึ่งดวงแต่งงานก็อาจจะมีพิธีสองครั้งก็เป็นไปได้นะครับ คุณอาจจะมั่นแล้วก็แต่งก็ได้จะได้เป็นการแก้เคล็ดไปนั่นเอง ต่อมาครับ ผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์ลักษณะเนื้อคู่มักจะชอบคนที่เคร่งขรึมซะหน่อยค่อนข้างสุภาพ เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรแบบนี้จะชอบแบบนั้นมากกว่า เพราะมักจะชอบผู้ชายที่เป็นผู้ตามมากกว่าผู้นำ ด้วยอุปนิสัยที่เป็นคนช่างพูดช่างเจรจา จึงมักมีเสน่ห์จนบาดอกบาดใจชายนะครับ หลายคน ผู้ชายที่คิดจะเล็งผู้หญิงวันนี้ก็ต้องพยายามเข้ากันให้ได้กับญาติพี่น้องของผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์แบบนี้นะ ลักษณะผิวพรรณเนื้อคู่ก็มักจะเป็นคนผิวดำแดงค่อนข้างคล้ำสักหน่อยนะ และจะเป็นคนที่ ผู้หญิงเกิดวันศุกร์ชอบนะครับ แล้วก็ ก็อย่าเตี้ยกว่าผู้หญิงแบบเนี้ยก็จะดี แล้วก็ชอบคนสะอาดสะอ้าน อายุของผู้ชายก็มักจะไล่เลี่ยกันนะ หรือห่างกันไม่มากนักจนเกินไป ช่วงชีวิตที่เหมาะสมสำหรับดวงคู่ ด้วยความช่างฝันมีเสน่ห์อันแพรวพราวนะครับ ของผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์ก็มักจะเจอผู้ชายที่หมายปอง แล้วก็ร่วมใจกันตั้งแต่วัยสาวอ้อแอะกันเลยทีเดียว ด้วยความเด่นนะครับ ในด้านใดด้านหนึ่งที่ทำให้คนรักปักใจ ก็จะอยู่ในช่วง สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด นะครับ แบบนี้แหละก็คือเป็นช่วงอายุที่สมพงษ์หรือเหมาะสำหรับผู้หญิงที่เกิดวันศุกร์นั่นเองละครับ ต่อมาครับ ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์นะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์ครับ เป็นผู้หญิงที่ต้อง พบเจอเจอกับผู้ชายที่หวานหยาดเยิ้ม คนที่มีคารมเป็นส่วนใหญ่ มักจะได้แต่งงานกับคนที่มีอายุอานามมากกว่าตัวเอง แล้วก็มีชีวิตการงานที่มีความมั่นคงนะครับ โดยกามเทศก็มักจะสร้างสถานการณ์ให้พบรักแบบไม่คาดฝันเลยทีเดียว จึงมักพบกับผู้หญิง วันนี้แล้วก็จะได้เจอเนื้อคู่แบบฉับพลันมากกว่าการที่จะคบกันมานานๆนะครับ ผิวพรรณลักษณะเนื้อคู่ก็จะเป็นคนค่อนข้างขาวมากกว่าที่จะผิวดำ แล้วก็จะเจอความรักในสถานที่การเรียนการงานหรือชีวิตที่หักเหมาเจอกันด้วยความสัมพันธ์ทางการงานนำมาเป็นส่วนใหญ่แบบเนี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะ คู่ของคนที่ผู้หญิงที่เกิดวันเสาร์นั่นเองครับเป็นไงครับท่านผู้ฟังครับ ลักษณะเนื้อคู่ตรงกับสิ่งที่เจอไหมนะครับข้อมูลนี้ก็มาจาก forward email นะแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ก็เชื่อว่าเนื้อคู่จริงๆของแต่ละคนนั้นมันก็อาจจะมาจากกรรมหรือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในการที่จะ พบปะเจอเจอแล้วก็ถูกใจกันแล้วก็ลงเอยกันนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้เจอคนที่เรารักเราชอบเขาชอบเขารักเราอย่างมีความสุขตลอดไปนั่นเองครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับดวงเนื้อคู่ ผู้หญิงนะครับตามวันเกิด ในท้ายที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหา ได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ